สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบเจอกับคุณ Kru Joy อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เด็กๆ จะได้เรียนรู้หน่วยผักค่ะ เด็กๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับชื่อและลักษณะของผักชนิดต่างๆนะคะ ว่าแต่ละอย่างมีชื่อว่าอะไร และลักษณะเป็นอย่างไรค่ะ ผักนะคะ อยู่ในอาหารหลัก 5 หมู่ ในหมู่ที่ 3 คือ เกลือแร่หรือแร่ธาตุนั่นเองค่ะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะ คุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ เพลงกินผักกัน
กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี
สัปดาห์นี้คุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักผักกันค่ะ เด็กๆรู้จักผักกันไหมคะ แล้วเด็กๆทานผักหรือเปล่า หน่วยของสัปดาห์นี้ก็คือ ผักดีมีประโยชน์ค่ะ ในส่วนของวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักเพื่อนๆใหม่ค่ะ เป็นพี่ๆน้องๆผักมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเด็กๆรู้จักผักครบทุกชนิดหรือเปล่า พร้อมหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันค่ะ
วันนี้คุณครูมีปริศนาอะไรเอ่ย มาถามเด็กๆด้วยค่ะ ผักอะไรเอ่ย ตัวมีสีส้ม บนหัวสีเขียว กระต่ายชอบเคี้ยว เดี๋ยวเดียวแก้มแดง เด็กๆคิดว่าเป็นผักอะไรคะ เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันนะคะ คือแครอทนั่นเองค่ะ กระต่ายชอบกิน แล้วเด็กๆชอบทานหรือเปล่าคะ ต่อไปนะคะ ผักอะไรเอ่ย หัวอยู่ใต้ดิน แถมกลิ่นแรงฉุน ตัวขาวละมุน หัวคล้ายแครอท เด็กๆลองคิดดูนะคะ ผักชนิดนี้ก็คือ หัวไชเท้านั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ไหนใครเคยทานหัวไชเท้าแล้วคะ แล้วก็มาถึงปริศนาอะไรเอ่ยสุดท้ายแล้วนะคะ มีอยู่ว่า ผักอะไรเอ่ย กินแล้วตาสวย ช่วยฟันแข็งแรง ราคาไม่แพง เต่าก็ชอบกิน ผักอะไรนะ ผักบุ้งนั่นเองค่ะ นอกจากผักที่คุณครูนำมาถามปริศนาอะไรเอ่ย แล้วเด็กๆรู้จักผักอะไรกันบ้างคะ ไหนลองตอบคุณครูสิคะ ถ้าเด็กๆยังนึกไม่ออก เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ผักคะน้าจะมีลำต้นและใบ ใบจะเป็นสีเขียวและมีขนาดใหญ่ค่ะ ต่อไปนะคะ ผักกาดจะมีลำต้นที่ใหญ่ ใบหนาและอวบค่ะ มะเขือเทศ มะเขือเทศจะมีรูปร่างเป็นทรงกลม แล้วผลของมะเขือเทศก็จะเป็นสีแดงค่ะ ถั่วลันเตา มีลักษณะทรงยาวแบนลีลี โค้งงอเล็กน้อย ฝักอ่อนเป็นสีเขียวค่ะ ฟักทอง มีรูปร่างลักษณะกลมแป้น ผิวขรุขระเล็กน้อย เมื่อดิบเนื้อค่อนข้างแข็ง เนื้อด้านในเป็นสีเหลืองค่ะ เห็ดค่ะ เห็ดมีรูปร่างค่อนข้างกลม เนื้อด้านในละเอียดและนิ่มค่ะ ตำลึง มีก้านมีใบ ลักษณะของใบจะเป็นสามแฉก ใบเรียบมัน สีเขียวค่ะ ประโยชน์ของผัก ผักอุดมไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุ และกากใย เสริมสร้างภูมิคุ้มกันการทำงานของร่างกาย อีกทั้งยังช่วยเพิ่มความต้านทานโรคหวัดเจ็บคอ โรคภูมิแพ้ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของระบบการขับถ่ายอีกด้วยค่ะ เด็กๆจ๋า คุณครูหวังว่าเด็กๆจะได้รับความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับผักกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย